มาดูความแตกต่างของนมข้นจืด 3 แบรนด์ดังนี้กันครับ อย่างแรกเรื่องราคาก่อนนะครับฟาลคอนราคา 24 บาท ปริมาณ 375 กรัม คาร์เนชั่น 26 บาท ปริมาณ 385 กรัม มะลิ 23 บาท ปริมาณ 385 กรัมพกจะทดสอบโดยการทำเมนูโกโก้นะครับ จะใช้เป็นทั้งนมข้นจืดและนมข้นหวานของแต่ละแบรนด์เลย และจะชงในปริมาณที่เท่ากันทุกเจ้านะครับ มาเริ่มกันเลย อันแรกของฟาลคอนครับ นมข้นจืดก่อนนะ ตามด้วยนมข้นหวานครับ มาชิม มีความหวานหวานมันมันหอมกลิ่นนมอ่อนๆ แต่เขาว่าให้กลางๆไว้ก่อนครับ เดี๋ยวต้องไปชิมอีก 2 เจ้าก่อน คาร์เนชั่นครับแต่นมข้นจืดก่อนนะ นมข้นหวาน ชิม อันนี้มาแบบเข้มข้นเลยครับ มีความหวานหวานความมันเนี่ยเยอะพอสมควรเลย กลิ่นนมเนี่ยหอมมากๆเลยครับมะลิครับ ใส่นมข้นจืดก่อน นมข้นหวาน เทเลย ชิม มีความหวานหวานมันนิดนิดกลิ่นหอมนมเนี่ยโคกให้กลางๆ พอๆกับฟาลคอนครับโคกสรุปเลยนะครับ เอาเรื่องกลิ่นก่อนนะครับเพราะว่าทั้ง 3 เจ้าเนี่ยมีกลิ่นหอมนมที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันเลย แต่เอาเรื่องความหอมเยอะมากที่สุดนะครับเพราะว่าของคาร์เนชั่นเนี่ยเขามีกลิ่นหอมนมเยอะมากที่สุดเลยครับรองลงมาเป็นฟาลคอนกับมะลิโคกให้ใกล้เคียงกัน ต่อไปเรื่องรสชาตินะครับเพราะว่าของคาร์เนชั่นเนี่ยเขามีความเข้มข้นแล้วก็มันเยอะมากที่สุดรองมาเป็นมะลิแล้วก็ฟาลคอนครับและส่วนตัวโคกนะครับโคกจะชอบคาร์เนชั่นมากที่สุดรองลงมาเป็นมะลิกับฟาลคอนเนี่ยให้ใกล้เคียงกัน ความแตกต่างก็มีประมาณนี้เลยครับ แล้วเพื่อนชอบนมข้นจืดหรือนมข้นหวานของเจ้าไหนฝากคอมเมนต์บอกโคกด้วยนะครับฝากเพื่อนๆกดหัวใจและกดบวกติดตามโคกไว้หน่อยนะครับบ๊ายบาย